ถวายงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวง ก็ท่านผู้ว่านี่แหละบอกหมูวัดดวงไหม ก็คือตามมาตรฐานของในวังจะต้องถวายตัว ผมก็ต้องไปวิ่งไปดักหน้าเพื่อถวายคำนับ เราก็โอ้ยมีวาสนาน้องได้กราบเท้านะ สวัสดีครับ ผมเชฟหมูนะครับ หรือชื่อจริงผมคือเฉียบวุฒิ คุปสิริกุล เจ้าของร้าน Table X อ๋อผมเป็นคนอุบลนะครับ แล้วผมก็เรียนจบที่อัสสัมชัญชั้นป หก แล้วผมก็มาเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม หก อ๋อที่บ้านก็เป็นร้านอาหารจีนครับ ก็มาอยู่หอการค้าทีนี้ก็ไม่จบอีกอ่ะขอโอกาสอีกทีนึงอ่ะก็จะขอเอ็นทรานซ์ใหม่โชคดีหน่อย ติดรังสิตไม่จบ อ่ะไม่จบทีนี้กลับไปอุบลเออแล้วก็ระหว่างที่ไปอยู่อุบลพี่เขยก็บอกเอ้ยกูมีเพื่อนเขาทำเทรดเงิน Forex เฮ้ยนี่สิมันใช่เอ้ยนี่สิมันต้องใช่แน่ๆเลย ขึ้นมาเล่น ขึ้นมาเปิดบัญชีเลย ได้เงินจาก e-forex ทุกวัน วันมหาโหดมาเยือนละ ปรากฏว่า เพราะมันไปผิดทางแป๊บหนึ่งแล้วมันค่อยๆดีดกลับหมดเลย ไปหาเพื่อนเพื่อนบอกเบี้ยวมึงเชื่อกูทำอาชีพที่มันมั่นคง มาเป็นโฟร์แมนให้กูขายหินแกรนิตต้องเริ่มศึกษาก่อนว่ามันมีหินอะไรบ้างขาวโทนดำอาฟแดงแอฟริกาโน่นนี่นั่นเอาละเว้ยทีนี้เอาไปร้านไหนที่แม่งหรูๆสมัยนั้นรัชดาต้องเดินแม่งทุกร้านท่องชื่อหิน ใช้เวลาสามเดือน งานแรกเลยที่มันให้มาโรงแรมนาซาเวกัสเบี้ยวมันมีเคาน์เตอร์ทั้งหมดหกร้อยยี่สิบแปดตัวหกร้อยยี่สิบแปดตัวพี่จบในเวลายี่สิบเอ็ดวันพอเสร็จปุ๊บโรงแรมลายทองที่บนสร้างเขาก็มาดูงานเลยเว้ยเขาก็เดินดูตรวจโอ้ทำไมงานเรียบร้อยอย่างเงี้ยโอ้สวยทำไมทำโรงแรมให้อีหน่อยได้ไหมอ้าวมาส่งแบบมาได้ทั้งหมดเก้าแสนกว่าบาทโอ้ได้เป็นเงินก้อนแล้วเว้ยทีนี้โอ้ยขยับวิทยาฐานะแล้วนะจากหลักหมื่นหลักแสนต้นแต่เผอิญมันมีแบบตกหล่นค่าแรงตกไปอีกสองล้านกว่า ก็ยังยังยังทำหินอ่อนหินแกรนิตอยู่บนต่ออีกนะ จากลายทองยังทำต่อมีสองสามสี่ปีอะโกงโดนโกงมั่งอันนี้ก็โดนลูกค้าโกงเดี๋ยวนี้ คือมันจะแต่งงานมั้งมันจะแต่งงานแล้วเราก็จ่ายค่าเหล้าไป มันก็เอาใบที่โอนมันก็บอกว่ามันจ่ายค่าหินแต่จริงไม่ใช่ที่มึงจ่ายมาเนี่ยคือคือค่าเหล้า โกงหน้าด้านๆอย่างเงี้ยเออมึงทำไมแล้วบอกไปฟ้องยมบาลเอาโอ้โหชิบหายเหลืออยู่หมื่นนึงกูจะเอาอะไรเป็นทุนวะเนี่ยซื้อหินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เป็นเปิด ยู บี ซี ดูรายการ Urban Legend เออเว้ยรายการทำอาหารนี่มันง่ายดีวะเฮ้ยทำสเต็กง่ายดีวะงั้นเราต้องลองทำดูบ้างดิทำแล้วก็เรียกพี่เขยมากินเรียกคนนู้นคนนี้มากินเฮ้ยอร่อย pork chop เปิดไหมชื่อว่า พี พี Ice and Ice Cream โอ้โหจำได้เลยวันแรกแม่งเปิดนี่ได้ขายอะไรวะขายทีโบนได้สองชิ้นขาย pork chop ได้สี่ชิ้นสมัยนั้นผมขายห้าสิบห้าบาทมีข้าวโพดผัดมีแบบโอ้โหอลังการนะแม่งจานเบิ่มอ่ะแบบโอ้โหกินอิ่มอ่ะแล้วอันนี้เราก็ขายมาเรื่อยๆนะจนยอดขายปิดไปถึง หนึ่งแสนแป ดหมื่นสี่พัน กว่าบาทเออเข้าท่ามันไม่ใช่ละเราจะมาดูแค่ ยู บี ซี นี่มันไม่ถูกเรื่องละ เปิดหนังสือพิมพ์เดลินิวเปิดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาจะโฆษณาโรงแรมสมัยก่อนน่ะอ่าอันแรกก็คือสยามซิตี้ทุกวันนี้คือสุโกศลนี่นี่คือที่ได้ไปร่ำไปเรียนนะโอ้ยเมนูฝรั่งเศสจ๋าเลยโอ้อะไรวะเนี่ยอา canard à l'orange อกเป็ดซอสส้ม Waldorf salad เขาบอก สามพัน ก็เรียนเลยมาถึงก็โอ้โหพอมาเรียนอี Waldorf อีอกเป็ดซอสส้มเสร็จก็ร้านกูก็ขายทันทีเลยระหว่างช่วงนั้นก็อาจจะมีมีไปเรียวเลยเต้นด้วยทีนี้ก็มีเมนูฟิวชั่นเกิดขึ้นแล้ว ก็คือปลากระพงซอสมัสมั่นหน้าหน้าปลาอินทรีซอสดิจองมัสตาร์ด ตอนนั้นสี่สอง สี่สามเนี่ยได้เปิดร้านละได้เปิดร้านแรกร้านตัวเองเนี่ยร้านนี้คืออยู่สี่แยกโรงแรมลายทองโรงแรมที่ตัวเองไปปูหินอ่อนหินแกรนิตอ่ะเขาเรียกอาคารศิลป์อนุสรณ์ เราเลยใช้ชื่อว่าแองเจิลหมดแองเจิลไปก็ห้าหกแสนโอ้ยมีหมดมีหอย escargot Café de Paris มีอ่ะมีเมนูอ่ะมีเมนูเป็นเล่มเลยแล้วก็มีโอ้โหโนอ่าแองเจิลแล้วก็ Nouvelles de Cuisine เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสเลยนะตอนนั้นเราก็นึกว่าเราเก่งที่ไหนได้ขายไปขายมาไอ้ห่าแม่งลูกค้าแม่งไปเปิดร้านหมดเลย ใครเขาเข้าไปดูในครัวโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบไหนเป็นกันเอง โดนลอกหมดเลย ก็ไม่ว่า อ้าวอยากลอกก็ลอกไปกูก็หาใหม่มาอีก ไม่ work ละมันจะต้องรู้ให้จริงละรอบนี้ซื้อแม่งหนังสือ Le Cordon Bleu เลย ศัพท์เฉพาะอีกต้องมานั่งแปลเมนูแม่งอีกโอ้ย แล้วอะไรวะเนี่ย dressing โน่นนี่นะเอาศัพท์เฉพาะเริ่มมาเลยคุณเชื่อไหมว่าผมสามารถทำได้ทั้งสองร้อยกว่า lesson เล่มนั้นทั้งเล่ม อ่าตอนนั้นเริ่มขยับวิทยาฐานะมีร้านตัวเองตอนนั้นก็เก็บหอมรอมริบด้วยไม่เคยได้ใช้เงินกลางคืนไม่เคยเที่ยวขายเก็บขายเก็บอย่างเดียวแล้วก็มีคนมาอุดหนุนตลอดเดือนหนึ่งก็ไม่ได้น่าเกลียดนะขายได้เดือนละสองสามแสนนะค่อยมาสุดตอนประมาณปีสี่สี่มั้งแต่ตอนสี่สี่นี่ช่วงเดือนมิถุนาหรือกรกฎามั้งอ่ะนี่ละจุดเปลี่ยนชีวิตคือ World Gourmet ครั้งที่หนึ่งเขามีสอนทำอาหารกลางวันแล้วก็มากินข้าวตอนกลางคืนอะไรจัดโดยเชฟเอียน เนี่ยเขาเป็นไอดอลผมนะ เมนู คือโฟกาโอ้อะไรวะเนี่ยโฟกามันเป็นยังไงวะเนี่ยแต่ก่อนจะมาที่เรียนเนี่ยต้นปีสี่สี่มีเพื่อนพี่เขยเป็นผู้ช่วยทูตจำไว้นะหมูถ้าอยากจะเป็นเทพอาหารฝรั่งเศสจริงๆ you ต้องทำโฟกาให้ได้ มันก็ไม่ยากนี่หว่าเราก็ไปยืนจ้องเขาทำเลยเว้ยคนที่ทำให้ผมดู ฮัตสันวัลเล่โฟกรา ไมเคิลจีนอคือเจ้าของฟาร์มตับห่านในอเมริกาทุกวันนี้ดังมาก เอากลับไปขายอยู่บนก็คือ sear foie gras with poached pear in Cabernet Sauvignon เฮ้ยขายได้เฉยเว้ยเฮ้ยและตอนนั้นน่ะจะเป็นยุคของท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าชัยสิทธิ์โหตกิจและท่านก็เป็นคนมาอุดหนุนโฟกรา และท่านก็บอกว่าอร่อย โอ้ ไม่น่าเชื่อ ผ่านจากเดือนเจ็ดจนถึงเดือนสิบเอ็ดรอสี่เดือน ถวายงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวงก็ท่านผู้ว่านี่แหละบอกหมูวัดดวงไหม ก็คือตามมาตรฐานของในวังจะต้องถวายตัวผมก็ต้องไปวิ่งไปดักหน้าเพื่อถวายคำนับเราก็โอ้ยมีวาสนาเนาะได้กราบเท้านะพระราชินีใช่ไหม ก็เราทำตั้งแต่สองทุ่มครึ่งจนถึงประมาณได้กลับบ้านตีสามอ่ะก็ใช้ลูกผสม จากหนังสือของไมเคิลจีนอ แล้วก็ให้อาจารย์ที่โอเรียนเต็ลช่วยกันขัดเกลาตับห่านเสิร์ฟกับลูกแพรตุ๋นในไวน์แดงเรามีซุปซุปนกพิราบกับเกี๊ยวหูฉลามอันนี้ใช้วิธีทำ consommé เพราะเวลาเขาเรียกอาหารหนึ่งอย่างเขาจะให้เวลาเขาจะมีเขาจะมีตั้งเครื่องเขาก็จะเช็คเวลามาว่าสิบห้านาทีเชฟต้องออกนี่นะอันนี้นะก็ฮือฮากันเลยล่ะทีนั้นแบบดัง แบบเป็นโอ้อะไรโอ้ตายตายตายร้านแองเจิลได้เข้าไปถวายงานนะนี่และหลังจากทำเมนูนี้เสร็จปุ๊บก็โชคดีแล้วทีนี้ก็ได้เจอเจ้าของกรุงไทยการไฟฟ้าหม้อหุงข้าวชาร์ปอ่ะแกก็ให้มาจัด catering เออเว้ยมาได้ catering นี่ก็มันได้เงินเป็นก้อนดีเว้ยเฮ้ยมันได้เยอะเว้ยก็มาเจอท่านยุวรัตน์พ่อใหญ่มาร้านแองเจิลเลยเราบอกเฮ้ยมาได้ไงวะมาเสร็จแกไม่ว่านะแกยื่นบัตร Chaîne de Lutèce สมาพันธ์นักชิมของโลก แล้วก็พอผมมารู้จักท่านยุวรัตน์เสร็จท่านก็พาชวนมากรุงเทพเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆแกก็เอ่ยมา เอ๊ะหมูอยู่บนขายได้เดือนเท่าไหร่วะเจ็ดหมื่นครับ อ่ะ เราให้เวลาอยู่สามวันไปปิดร้านไหม แองเจิลที่อุบล อ้าวครับพี่ แล้วพี่จ้างผมเดือนเจ็ดหมื่นไม่ เราให้อยู่เดือนละแสนนึงครับครับครับโอเคครับ กูไปถึงอุบลกูขายแม่งชิบหายขายหมดเลยขายโต๊ะเก้าอี้อ่ะใครอยากเอาอะไรถ้วยโถโอชามกูขายแม่งหมดเลยนั่นแหละก็เริ่มเป็น personal chef ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่นานสิบปีเกือบสิบปีเออจนมา depression ในชีวิตไปวุ่นวายแล้วก็ ยาเสพติดนะแล้วก็เกเรอ่าแม่งไม่เชื่อเขาพูดอะไรก็ไม่ฟังนี่แหละมันอยู่ที่มันอยู่ที่เราเลือกว่ะ นะไม่มีใครเขาบังคับให้มึงเสพหรอกมึงอยากเสพเอง เราอยู่ในเรือนจำก่อนไปสามปีหก ออกมาจากเรือนจำนะแล้วพอจากนั้นมาเสร็จปุ๊บก็มาเจอเพื่อนผมอะมึงรู้ไหมเนี่ยกูได้แต่งงานเนี่ยเพราะมึงนะเว้ยหมูโอ้ยกูพามากินข้าวนี่ไงมึงอะทำข้าวเลี้ยงเขาอะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะให้มึงไปทำกับข้าวให้คนนั้นคนนี้อ่าทีนี้ก็เริ่มทำกับข้าวเริ่มมาจับงาน catering อีกรอบนึงได้จนมีทุนจะเปิด Table X ที่อารีได้ ที่ต้องเปิดเพราะว่ามีมีพวกรุ่นน้องบอกว่าพี่หมูมันมีที่สี่คูณสี่ พี่คิดว่าทำร้านอาหารได้ไหม อ่ะมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ข้างหลังตึกแถวซอยอารี ร้านไม่มีเมนูอ่ะเออก็คือมันไม่มีเมนูอ่ะ X มันคือสมการเป็นอะไรก็ได้เออแต่แรกก็จะเป็นอาหารไทยอาหารจีนอาหารอะไรเงี้ยก็ขายเมนูเหมือนที่ขายนี่แหละมีหอยทากมี escargot แซลมอนอาบุริ ไอเราทำงานอยู่แค่เนี้ย เนี่ยวนอยู่แค่นี้สามเก้าเนี่ยแค่นี้แหละคือ Table X ผมเกรงใจผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยเขาเอาโรลส์รอยมาจอด ปรากฏว่าจะเข้าห้องน้ำทีต้องเดินผ่านห้องขยะก็เลยตัดสินใจว่าสร้างร้านนี้ใช้เวลา สี่สิบห้า วัน ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท หกสิบเอ็ด เราก็เป็นคนเข้าถึงง่ายๆ มีรายการโน่นนี่นั่นหลังจากซอสไปก็มีคนนั้นคนนี้มาถ่ายลูกค้าก็แชร์ไปแชร์มาแต่ก็เต็มทุกวันอะ โอ้ยลูกค้าแน่นตลอดเนี่ยลูกค้ามาจากโซเชียลอย่างนี้แหละเขาก็แชร์แชร์แชร์กันโอ้ยถูกถูกถูกดีโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออก็เลยเริ่มเริ่มขยับขยายมาเรื่อยก็ไม่รู้ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะเคยขายคาเวียร์ได้หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลต่อปีคือมีคาเวียร์แบรนด์ของตัวเองทุกวันนี้ก็ collab collaboration ingredient หรือว่า โอ อี เอ็ม ทั้งหมดแม้กระทั่งขาแฮมขาแฮมไอเบริโกทั้งเอเชียไม่มีใครมีแล้วกันนะคนที่ขึ้นมาเลนขนาดนี้เขากินมาทั่วโลก อย่าไปโกงเขาเด็ดขาดเขารู้คนไม่มีใครไม่รู้แต่คุณจะทำถูกอารมณ์เขาไหมคุณจะเอาใจเขาถูกต้องไหม ถามว่า why อย่างเงี้ยทำไมต้อง decanter ทำไมต้องใส่ aerator แล้วก็แนะนำว่าจะต้องกินแบบนี้เวลา pairing ก็คือคุณจะต้อง เคี้ยวชีสแล้วก็มีไวน์แดงผสมแล้วก็เคี้ยวไปด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ คือผมให้ knowledge ถ้าลูกค้า Table X ต้อง world class แน่นอน ถ้าคิดอย่างเชฟนะเอาง่ายนะอย่างคุณลงทุนที่จะเปิดร้านอาหารหนึ่งร้านผมถามก่อนว่าคุณมีความรู้ขนาดไหนหนึ่งคุณก็ต้องมีรู้ต้นทุนรู้ว่ากำไรจะบวกเท่าไหร่ over cost เท่าไหร่อ่ะ cost costing เท่าไหร่ใช่ไหมซัพพลายเออร์คุณรู้จักเยอะขนาดไหนนะแต่ผมเนี่ยลองผิดลองถูกมาเบาๆห้าสิบสี่มั้ง ต้องรู้ให้จริงก่อนนะครับมันไม่ได้ยากแต่คุณต้องศึกษาก่อนนะครับนะคุณอาจจะไปจ้างพ่อครัวนู่นนี่นั่นแต่ถ้าถึงวันณวันหนึ่งเขาหนีไปล่ะถ้าคุณทำไม่เป็นก็ไม่รอดแค่นั้นเอง